กสทช กตป.จัดการประชุมเฉพาะกลุ่มเพื่อรับฟังความเห็นสาธารณะในเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานร่วมกับที่ปรึกษามหาวิทยาลัยบูรพา พลเรือเอกประสานสุขเกษตรประธานคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติกสทช.และกตป.ด้านการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครจัดการประชุมเฉพาะกลุ่มเพื่อรับฟังความคิดเห็นสาธารณะการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินการและการบริหารงานของกสทช.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้ได้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่และผลการดำเนินงานในปี 2567 ของกสทช.พร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินการด้านการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในการติดต่อสื่อสารถึงกัน ที่สำคัญคือทางกตป.และที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาจะได้รับทราบปัญหาข้อขัดข้องข้อเสนอแนะในการติดต่อสื่อสารของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งผู้ประกอบการผู้มีส่วนได้เสียและผู้แทนจากกลุ่มต่างๆเพื่อรวบรวมไปวิเคราะห์และรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎร
แก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์นะฮะเสร็จแล้วก็มีเรื่องของการบูรณาการให้ประชาชนมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยเข้าไปถึงทุกหมู่บ้านนะซึ่งที่ผมเรียนนะว่า 74,000 หมู่บ้านเนี่ยมันยังไปได้แค่ 40,000 กว่าถ้าก็ทางรัฐบาลก็ดี ทางกระทรวงดิจิทัลก็ดีทางกสทช.ก็ดีก็ จะต้องหางบประมาณมาเพื่อสนับสนุนประชาชน ให้เอา Wi-Fi เนี่ยเข้าไปถึงทุกหมู่บ้านใช้ประโยชน์อย่างที่ผม ได้นำเสนอให้เมื่อกี้ครับ